ทางช่อง YouTube Goods Mystore15 ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะ วันนี้พี่มีประเด็นหัวข้อที่น่าสนใจหลังจากที่พี่มีโอกาสได้เข้าไปดูในหลายกลุ่มสำหรับการเดินสายฝอฝานะคะ ฝอฝาสายฝอนะคะ แล้วทีนี้ก็คือได้มีโอกาสเห็นเขาบอกว่าเขาคุยกับฝรั่งมาทางแชททางพักแล้วทีนี้ก็เหมือนกับฝรั่งมีตัวตนแต่ตัวเองไม่กล้าเปิดกล้องแล้วกลัว วันนี้พิมอยากจะมาแชร์เรื่องราวหนึ่งที่พิมรู้สึกค่อนข้างที่จะประทับใจกับ case study นี้มากเลยนะคะ เป็นเรื่องจริงของพี่คนหนึ่งนะคะที่เขาย้ายมาอยู่อเมริกาได้ประมาณเขาย้ายมาอยู่อเมริกาก่อนพิมพ์ประมาณ 3-4 ปีนะคะว่าเขานั้นไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะคะไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าเขาก็จบปริญญาตรีก็คือง่ายๆก็คือเหมือนกับมีพื้นฐาน ABC นั่นแหละค่ะ แต่ก็คือจะไม่ได้ภาษาอังกฤษที่แบบว่า เลเวลดีนะคะเขานั้นคุยกับ สามีฝรั่งของเขานะปัจจุบันคนนี้นะคะคุยแค่ 3 เดือนก่อนที่ผู้ชายนั้นจะบินมาขอมั่นแล้วก็แต่งงานนะคะเป็นเรื่องราวเคสที่พิมพ์อยากจะให้เพื่อนๆนั้นเอาเป็นตัวอย่างนะคะว่าการที่คนหนึ่งนะคะไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยเขาทำยังไงเขาถึงที่จะสามารถที่จะคุยแล้วก็สื่อสารจนขนาดที่ฝรั่งมาเดทแล้วฝรั่งตัดสินใจที่จะต้อง จะขอมั่นแล้วก็แต่งงาน พี่คนนี้นะคะเรื่องราวของเขานะว่าเขาฝึกภาษาอังกฤษยังไง เขาคิดที่จะหาแฟนฝรั่งนะคะเขาคิดที่จะหาแฟนฝรั่ง แล้วก็เขาก็คือหนึ่งละต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดก็คือโฟกัสแต่กับเรื่องภาษา ในห้องเขานะทุกอย่าง ในห้องเขาไม่ว่าจะเป็น magazine นิตยสารเขาอ่านนิตยสารอันดับแรกเลยนะคะเขาอ่านนิตยสารภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะ ศึกษาเพื่อที่จะดู grammar ดูการวางประโยค ซื้อหนังสือมาอ่าน แล้วก็คือหนึ่งละเลยล่ะนะคะก็คืออ่านหนังสือ ในปัจจุบันนี้หนังสือมันมีเยอะมากนะหนังสือมันมีเยอะมากในห้องสมุดอะไรพวกนี้นะคะมันมีหนังสือเยอะมากที่ให้เรานั้นสามารถที่จะไปซื้อมาอ่านนะคะแล้วพี่คนนี้เขาก็คือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทุกอย่างของเขานั้นนะคะก็คือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเริ่มตั้งแต่การอ่านหนังสือในสิ่งที่คุณชอบอย่างพิมพ์ชอบอ่าน gossip ดาราก็จะอ่านแต่ gossip ดาราที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่เรานั้นจะได้สังเกตสับแสงอะไรต่างข้อที่2ก็คือฟังเพลงภาษาอังกฤษแต่การฟังเพลงภาษาอังกฤษฟังไปเรื่อยๆคุณจะไม่ได้มีประโยชน์พิมพูดตรงๆนะว่าไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจความหมาย เราจะต้องฟังเพลงที่แบบว่ามันขึ้นความหมายมาก็เหมือนคาราโอเกะหรือว่าพวกนี้นะที่มันขึ้นมาแล้วเราก็คืออ่านแล้วก็ดูว่าคำนี้แปลว่าอะไรนี่แปลว่าอะไรเพราะต่อให้เรามาเปิดฟังนะคะเปิดเป็น10 ปีนะคะไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ไม่มีความหมายนะไม่มีความหมายคุณต้องเปิดเพลงแล้วก็ฝึก ฝึกตามนั้น ข้อที่ 3 ก็คือ แชทกับฝรั่งให้ได้มากที่สุด ฝรั่งนี่คือฝรั่งตัวจริงนะ ไม่ใช่สแกมเมอร์ แชทกับฝรั่งให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเวลาที่เราเขียนอะไรไปฝรั่งบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าประทับใจอะไรต่างๆเขาก็อาจจะเห็นว่าภาษาอังกฤษเราง่อยนะคะเขาอาจจะพยายามที่จะสอนเรานั่นก็คือเราได้เรียนรู้ ข้อที่ 4 พยายามเปิดกล้อง พยายามพูดคุยต่อหน้ากระจก พูดคุยทุกวัน เพราะแน่หลายคนที่เป็นปัญหาก็คือจะบอกว่าเนี่ยฝรั่งอยากเปิดกล้องก็ไม่กล้าคุย แต่คุณจำไว้ข้อหนึ่งนะคะว่า ไม่มีฝรั่ง ฝรั่งในหลายคนบางคนเขาไม่หล่อ หากเมื่อเทียบกับคุณความสวยเท่ากัน เมื่อคนหนึ่งภาษาง่อยมากอีกคนหนึ่งภาษาเขาดีกว่า คุณคิดว่าเขาจะเลือกใคร ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องพัฒนา ภายใน 3 เดือนที่เขาคุยกับฝรั่งนะคะ คือเขาบอกว่าเขาเวลาที่ฝรั่งส่งข้อความมา เขาจะพยายามเขียนเอาไว้จดเอาไว้พยายามก๊อปปี้ข้อความของผู้ชายนะคะก๊อปปี้ข้อความของผู้ชายแล้วก็คือเอาไปใช้กับฝรั่งอีกคนนะคะก็คือเหมือนกับเรียนรู้ไปในตัว คุณเชื่อไหมคะว่าเขาคุยกับผู้ชายที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมี relationship กันดี ประมาณ2คน แล้วสามีคนปัจจุบันสามีของแกน่ะ เลยบอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกชอบผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายตัดสินใจที่จะบินมาที่ไทย แล้วก็ทำคอร์สผู้หญิงแต่งงาน แล้วก็ทำวีซ่าคู่หมั้นเข้าอเมริกา แล้วเจ้าตัวก็ทำวีซ่าด้วยตัวของเขาเองก็คือศึกษาหาความรู้ศึกษาตลอด ดังนั้นพิมพ์บอกเลยนะคะว่าระยะเวลา 3 เดือนหรือ 4 เดือนหรือว่า 2 เดือนเนี่ย หากคุณเอาจริงๆ คุณได้ ภาษาอังกฤษคุณได้มันพัฒนา คุณแชทกับฝรั่งบางคนแชทกับฝรั่ง คือใช้แต่ Google แปล Google ไม่ได้ช่วยชีวิตคุณตลอดนะคะ Google ไม่ได้ช่วยชีวิตคุณตลอด วันหนึ่งที่แบบว่าแปลผิดผิดถูกถูกก็คือปัญหา แม้ว่าจะได้แต่งงานกันมันก็จะอยู่ด้วยกันไม่รอด เพราะว่าภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็สำคัญมากที่สุด คนนี้นะ ภายในระยะ3เดือนที่เขาพัฒนาตัวเองนะ คือแบบเอาเป็นเอาตายจริงจังมากนะคะ ก็จริงจังมากกับการเรียนภาษาอังกฤษ การที่เราจะจำคำศัพท์ได้นะ จำคำศัพท์ได้นะ เราจำเป็นที่ต้องมีnotepad ของเรา มีกระดาษนะ เราเขียนความหมายเนี้ยเราก็พับไว้นะคะ เราก็คือพยายามที่ท่อง ท่องทุกวันคุณจำได้ ท่องทุกวันคุณจำได้ บางคนว่าเฮ้ยพูดได้นะ Basic basic คืออะไรเขาในชีวิตคนเรามันไม่ได้พูดคำว่า hello how are you nice to meet you อะไรเงี้ยตลอดนะ มันมีdetail มากกว่านั้นนะคะ เรารู้คำศัพท์คำแสงอะไรต่างๆ แค่ไหน คือต้องพัฒนาตัวเอง คือคนนี้เขาทุ่มสุดๆ ภายใน 3 เดือน นะคะ จนผู้ชายตัดสินใจที่จะบินมาหาเขาว่าเฮ้ยว่าผู้หญิงคนนี้พัฒนา คุณจำไว้นะว่าข้อหนึ่งว่าเราแชทในหลายๆคน คุณไม่เคยคิดที่จะสังเกต คุณไม่เคยคิดที่จะเรียนรู้ คุณไม่เคยคิดที่จะจำคำศัพท์ คุณก๊อปปี้ไปให้ Google มันอ่าน ก๊อปปี้ไปให้มัน Google มันแปล แบบนั้นตลอดต่อให้คุณแชทเป็น10 ปีคุณภาษาคุณก็ไม่พัฒนาพิมพ์การันตีได้เลย มันไม่พัฒนา มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงเลยนะคะ เพราะอะไรคุณคิดว่ามี Google ช่วยนะคะ เราไม่รู้แล้วก็ไปแปลก็ไปแปล แต่เราไม่เคยมา break down ไม่เคย มาตัดมาอะไรต่างๆว่าเฮ้ยคำนี้มันแปลว่าอะไรนะคะคำนี้มันแปลว่าอะไรเราจะใช้ยังไงนะคะ มันมีประธาน กริยาแล้วก็กรรมพวกนี้เรามาต่อหัวต่อหางกันแบบนี้คือต้องเรียนรู้ พี่ไปเห็นบางคนถึงขนาดถามว่ามันมีแอปไหนที่แปลให้ผิดน้อยที่สุด ภาษานะคะก็คือมันคือเราต้องฝึกตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าหากกรณี Google มันแปลได้ผิดน้อยที่สุดหรือว่าแปลดีขนาดนั้น จะไม่มีอาชีพล่าม จะไม่มีอาชีพนักแปล คือเขาก็จะ Copy ไปให้ Google มันแปลหมด ดังนั้นนะคะ อย่าไปยืมจมูก Google หายใจตลอด เราต้องพัฒนาตัวของเราเอง หากคุณไม่พัฒนาคุณจะไม่มีวันที่จะได้ ต่อให้คุณนะ เจอฝรั่งที่คุณรักก็อาจจะเป็นจะตาย เขาก็ไม่อยู่กับคุณ เพราะอะไร เพราะภาษามันแย่ มันสื่อสารกันลำบากนะคะ เมื่อเทียบกับอีกคนหนึ่งที่ภาษาเขาพัฒนา พิมพ์จะเล่า case study ให้ฟังอีกเคสหนึ่งว่าพิมพ์น่ะนัดเพื่อนนะคะ นัดเพื่อนให้ไปเดทกับฝรั่งคนนี้ ฝรั่งคนนี้พูดออกมาคำหนึ่งว่า ผมไม่มีเวลาที่จะมานั่งสอนภาษาอังกฤษเพื่อนของคุณ เพื่อนของคุณสวยมาก ผมชอบผมรักเลยล่ะนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ภาษาอังกฤษ ผมก็ต้องจำเป็นต้องขอบายนะ คุณต้องเข้าใจนะพูดฝรั่งพูดตรงๆเลยนะ คุณไปเจอฝรั่งแบบเนี้ย คุณจะอึ้ง บางคนนะเข้าใจภาษานะ เวลาไปเดทกับฝรั่งบอกว่าไม่พูดนะคะ หากคุณไม่พูดฝรั่งคิดว่าคุณเป็นใบ้ คุณไม่เข้าใจนะคะ เราจำเป็นที่ต้องพูดต้องพูดออกไป ดังนั้นฝึกพูดฝึกพัฒนาตัวเอง หากคุณเอาจริง ๆ จังๆนะเต็มที่นะ2-3 เดือนภาษาคุณพัฒนา อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ ฟังเพลงภาษาอังกฤษ เวลาที่ดูหนัง บางคนบอกว่าเฮ้ยดูหนังซับไตเติลภาษาเราจะพัฒนาไหมนะคะ พิมพ์บอกว่าไม่พัฒนา มันจะต้องมีการยกตัวอย่างเช่นเราดูในระยะเวลา2-3 นาทีนะคะ แล้วเราก็หยุดแล้วเราก็คือค่อยๆดูไป คือดูเป็นเรื่อง คุณต่อให้คุณดูเป็นร้อยเรื่องนะคะ ก็นั่งส่องไปก็ไม่ คือมันไม่พัฒนานะมันไม่พัฒนาพูดตรงๆเลยนะคะ บางคนว่าดูหนังฟังเพลงช่วยได้ เปิดไปสินะคะ เปิดไปนะคะ ก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่คือไม่ได้คิดอะไรต่างๆนะคะ มันไม่ได้ดังนั้นพิมพ์ฝากไว้นะว่าเคสนี้เป็นเคสที่พิมพ์ประทับใจมาก เขาแค่3 เดือนนะจากคนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ทุ่มเทจนฝรั่งกล้าที่จะบินไปขอหมั้นแล้วก็แต่งงานย้ายมาอยู่อเมริกาทำวีซ่าตัวเองคือเรียนรู้อะไรในหลายอย่าง เพราะว่า มันไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นนะ มันคือการใช้ชีวิตมาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วคุณต้องไปสอบใบขับขี่ คุณต้องไปสมัครงาน คุณต้องไปทำนู่นสัมภาษณ์งานทำนู่นทำนี่คือเราต้องทำได้อะหากคุณทำไม่ได้นะคะ คุณก็ไปต่อกับชีวิตคุณไม่ได้นะคะ แม้แต่แต่งงานมาฝรั่งก็ขอหย่าเยอะไปนะ อันดับหนึ่งของการหย่าร้างคือเรื่องของภาษานะคะเรื่องของภาษาเลยนะ อันดับหนึ่งดังนั้นพิมพ์เล่าสู่กันฟังนะว่า มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่อิงนิยายนะคะ ที่มาให้อย่างนะ บางคนว่าเรียนมาน้อย ไม่ได้เรียนจบปริญญาตรี ไม่เกี่ยวนะคะพวกที่จบปริญญาตรีมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ภาษาอังกฤษนะคะไม่ได้เรียนเมนไม่ได้เรียนพวกเอกภาษาอังกฤษมา ก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็เรียนแค่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะ ดังนั้นนะก็คือภาษามันเป็นสิ่งที่พัฒนากันได้ ที่มาเคยมีคนรู้จักนะคะ คนรู้จักเขาเรียนจบแค่ป.6 นะคะเขามาอยู่ที่ต่างประเทศสามีเขาไม่ให้เขาไปทำงานนอกบ้านเขาก็ขายของออนไลน์ ขายของกับฝรั่งสร้างเว็บไซต์สร้างนู่นสร้างนี่คือ ตอบแชทภาษาอังกฤษกับฝรั่งนู่นนี่นั่นก็คือง่ายๆนะก็คือมันต้องพัฒนาตัวเองอะ เราไม่ได้ภาษาเราก็จำเป็นที่ต้องพัฒนา พิมพ์ทุกวันนี้มาอยู่ที่อเมริกาภาษาพิมพ์ไม่ได้100%นะคะไม่ได้100%แม้จะอยู่มา 7-8 ปีแล้ว ก็ยังต้องพัฒนาตัวเองตลอดคำบางคำนะ เราไม่รู้เราก็ยังต้องเปิดดิกชันนารีต้องอ่านตลอด เพราะอะไรเพราะว่า คือเราไม่ได้ภาษาอังกฤษถึง100%ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของเรา พอมาพูดถึงเรื่องการ ทำภาษีทำอะไรพวกนี้ ก็ยังต้องฝึกต้องเรียนรู้ตลอดนะคะว่าเรา ทำได้เราเข้าใจไหมนะ นี่เรามาเล่าสู่กันฟังบางคนก็บอกว่าเห็นมนุษย์ป้าข้างบ้านไม่ได้ภาษาอังกฤษเขายังได้ผัวฝรั่งเลยคุณเอาไปเทียบกันไม่ได้นะ คุณจะเอาเรื่องของเขามาเทียบกับเรื่องของคุณไม่ได้ เพราะว่าผัวคนละคนนะคะ ผัวคนละคนฝรั่งเขาอาจจะทน ฝรั่งคุณอาจจะไม่ทนนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ ใครมีคำถามนะคะ พิมพ์ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางที ก็คือ หากลูกไม่ได้นอนก็มาไม่ได้มาไลฟ์นะคะจ้าคุณอันคลีนะคะค่ะ คุณดวงเด่น คุณอรวรรณคุณสิริใช่ต้องปรับ Google มันไม่สามารถที่จะแปลให้เราได้100%นะคะ ไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถนะคะ เพราะว่า คือหาก Google มันเก่งนะ หาก Google มันเก่งขนาดนั้น มันจะทำงานของมันเองนะคะ คนเขาจะไม่มาจ้างเรา นะคะ มีเดี๋ยวพิมพ์ตอบคำถามหลังไมค์ทาง YouTube นะ มีคนมาถามนะว่าเขาคุยกับผู้หญิง คุยหรือคุยกับผู้ชายหน้าตรงปกนะ หน้าตรงปกเลย ผู้ชายจะโอนเงินมาให้ จะเป็นเรื่องจริงไหม คือสแกมเมอร์ไม่จำเป็นที่จะต้องไม่หน้าไม่ตรงปกนะ หน้าตรงปกมีเยอะแยะไป อย่างที่ ข่าวใช่ไหมที่ผู้หญิงไทยเสียเงิน30 ล้านนะคะ อย่างที่ พิมพ์เขียนในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะว่าเจอกันในชีวิตจริง ด้วยซ้ำผู้หญิงหมด200,000นะคะ ดังนั้นคือมันไม่ใช่ว่าเขา หน้าตรงปกแล้วมันจะไม่หลอกเรานะคะ ไม่เสมอไปนะ มีคุณซาร่ามาถามว่าในกรณีที่โอนผ่าน Western Union แล้วเวลาที่เราไปรับ เงินต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรไหมไม่ว่าเป็นที่ไปรษณีย์หรือธนาคาร คือมันขึ้นกับว่าปลายทางต้นทางที่เขาโอนนะเขาให้เสียอะไรบ้างนะคะ หากเสียก็เสียประมาณ 200-300 นะคะ ไม่เกินนี้นะคะ 200-300 บาทญาติพี่ปลายจะไม่เกินนี้นะคะ มีน้องคนหนึ่งนะเขาบอกเขามาถามว่าหนูเพิ่งมาฟังเสียดายมาช้าไปหน่อยน้อยมาเป็นเดือน คบแบบ long distance relationship 7 เดือนไม่นานแต่มันโอเค คาดหวังทุ่มเทคิดว่าจะอยู่รอดจะเป็นจริง โทรคุยกันบ้างอาทิตย์ละครั้ง เห็นรอยยิ้มเขาก็คิดว่าเขาจะหยุด คิดว่าเราเป็นความสุขให้กันและกัน วางแผนหมดแล้วจองตั๋วจองที่พักและจะเจอกันปีหน้า ใครๆก็เตือนว่ายากแต่รักเขาสรุป เขาว่าเรา toxic เราก็พยายามปรับปรุง เขาขอลองห่าง 2-3 เดือน ลองลดสถานะ เราก็ยอมแต่ห่างได้ 19 วัน เขาตั้งสถานะกับผู้หญิง ประเทศเขายอมรับว่าตกใจมาก ถูกหักหลังแบบนี้คิดว่าผิด มาที่ตัวเราตลอดและพยายามปรับปรุงสรุปเขาก็ไม่เลือกเรา เขาบอกเขาแอบคุยกันตั้งแต่เดือนตุลาไม่ได้ขอโทษสักคำเอาแต่โยนความผิดให้เราว่าเราไม่ toxic คือ ออนไลน์ก็คือออนไลน์นะ พิมพ์จะบอกอย่างหนึ่งให้กับ ในหลายคนที่เดินสายฝอนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาคงไม่มองหาใครใหม่แล้ว too much นะคะ คือออนไลน์ก็คือออนไลน์ คุณต้องเข้าใจว่า การระยะเวลาคุยมันไม่ได้เป็นตัวการันตีนะว่าความสัมพันธ์นั้นจะพัฒนาหรือเปล่า อย่างเคสนี้เขาบอกว่าคุยมา7 เดือน นะคะเขาคาดหวังเขาทุ่มเททุกอย่างว่าผู้ชายจะเป็นคนที่ใช่ แล้ววันหนึ่งผู้ชายก็คือขอลดสถานะ คือเอาตรงๆนะคะ สิ่งที่พิมพ์เคยพูดในหลายครั้งว่าคุณอย่าไปคาดหวังมาก คาดหวังมากเมื่อไหร่คุณจะ broken heart 7 เดือนที่คุณโฟกัสกับผู้ชายคนนี้คนเดียว นะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งมาเจอกันในชีวิตจริงแล้วมันจะคลิกกันไหมไม่มีใครตอบได้ แล้วเขาบอกพอเขามีประสบการณ์ที่แย่ๆคิดว่าเราไม่ จะไม่มองหาผู้ชายคนอื่น นี่คือเสียเวลาเรา คนดีๆยังมีอีกเยอะ แล้วการที่เราจะคบแบบ long distance relationship นี่คุณยังไม่เคยเจอกันในชีวิตจริงด้วยซ้ำ นะ ดังนั้นนะพิมพ์จะบอกให้นะคะว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมาก ทุกอย่างมันอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง เหมือนอย่างพิมพ์เคยเล่าเคสหนึ่งให้ฟังใช่ไหมว่าคุยมา2 ปี 2 ปีแล้วผู้ชายนั้น บินมาหาจองตั๋วเครื่องบินจองวันพักตัวกักตัวอะไรทุกอย่างพอผู้ชายกักตัวเสร็จบอกผู้หญิงว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว I'm no longer single ผู้หญิงนะโลกพังทลาย2 ปีที่คุยกันมาแล้วก็คาดหวังว่าผู้ชายคนเนี้ย สุดท้ายท้ายสุดแล้วเราจะต้องมารักกันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนู่นนี่นั่น แต่พอมันถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่ ก็มีเยอะแยะไป ดังนั้นนะอย่าไปคาดหวังอะไรมาก ทำใจ ทำใจแล้วก็ move on คุณเสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เลยอันนี้พูดจริงๆนะคะพูดจริงๆพิมเคยคุยกับนายหลายคนนะคะ แต่ก็คือ ไม่รู้สิ หาก broken heart ครั้งเดียวนะครั้งต่อๆไปมันจะเฉยๆนะคะพูดตรงๆมันจะเฉยๆ นะคะ มีคนมาบอกนะเขาบอกว่า ขอแชร์เรื่องการใช้ไลน์กับ WhatsApp ตอนนี้ฝรั่งหลายคนรู้จักใช้ไลน์มากขึ้น ไม่รู้จักได้ยังไงเพราะผู้ชายคุยกับผู้หญิงหลายคน นะคะ หากผู้ชายคุยกับผู้หญิงไทยหลายคนแน่นอนเขารู้จักไลน์หากเป็นฝรั่งที่ไม่เคยคุยนะเขาไม่รู้จัก เพราะอย่างที่เคยบอกนะคะว่าไลน์ไม่ใช่เป็นบริษัทใหญ่ในต่างประเทศนะ จะได้รับความนิยมแค่ในทางเอเชียแค่นั้นนะคะ เห็นมีคนบอกว่าตอนนี้ใน Instagram สแกมเมอร์เยอะมาก TikTok ก็เยอะด้วยนะคะ จ้าคุณแหม่มนะคะค่ะคุณสุชาดานะคะค่ะคุณโสภานะคะ จ้าพี่ปายนะคะ ดังนั้นนะเดี๋ยวไปคาดหวังอะไรมากก็ดูไปดูเขาดูเรานะคะ อาจจะจริงหรือไม่จริงอาจจะโกหกหรือไม่โกหกเพราะอย่างเคยมีกรณีบางคนนะ บอกว่าคุยมาปีหนึ่งผู้ชายจะบินมาจดทะเบียนสมรสจะมาแต่งงานด้วย ผู้ชายพอมาเจอกันแล้วผู้ชายไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ นะคะ ยังไม่มีเวลานะคะยังไม่มีเวลาทำ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าซีซั่นที่แบบว่า Q4 ที่เขาขายของกันนะคะ ช่วงนี้เลยโฟกัสเรื่องขายของเพราะว่าหากทำเว็บไซต์พิมพ์พูดตรงนะว่า หากทำเว็บไซต์หาคู่ต้องมีทุนต้องเก็บทุนไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะ เวลาที่สาวๆ complain ในเรื่องภาษานะ พิมพ์รู้สึกเหนื่อยด้วยนะว่าเพราะว่าหากคุณคิดที่จะหาแฟนฝรั่งแล้วคุณไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองอย่าหาเลย นะคะอย่าหาจริงๆเลยนะคะเพราะว่าการใช้ชีวิตคู่กับฝรั่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่าจะปรับจูนกันในเรื่อง mindset แล้วนะคะก็ต้องมาปรับจูนเรื่องวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอีก หากกรณีที่แบบว่าเราไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองนะ มันไม่มีประโยชน์นะคะไม่มีประโยชน์เพราะมันเวลามันอยู่ด้วยกันมันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะไปไม่รอดนะ นะคะ จ้าคุณพลอยดี้นะคะมันคือเรื่องจริงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพูดเกินไปนะคะมันคือเรื่องจริงนะ นะคะ ประสบการณ์นะที่มาอยู่ที่ต่างประเทศนะพอบางคนนะมันเป็นแบบเนี้ยพอไม่ได้ภาษาแต่งงานมาแล้วนะคะแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศแล้วไปไม่รอด เลิกกันแล้วทีนี้ก็คือคนเขาจะมาช่วยก็ไม่คิดจะพัฒนาตัวเองไม่คิดจะกระตือรือร้นคนที่ช่วยเขาก็ back out กันหมดนะคะเขาก็ถอยหลังกันหมดไม่มีใครช่วยนะคะเขาก็ลอยแพคุณนะคะคุณก็ดิ้นรนตัวเองไปนะคะมันจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นหากเราคิดว่าเราไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเรื่องภาษาไม่ว่าจะอะไรต่างๆนะเห็นโพสต์นะคะแค่ชื่อก็ยังเขียนไม่ถูกนะคะ แค่คำว่า hello ก็ยังเขียนไม่ถูกคุณคิดอยู่นะว่าฝรั่งที่ไหนเขาที่อยากคุยกับเรานะมันต้องพัฒนาตัวเองนะคะมันต้องพัฒนาตัวเองนี่คือเรื่องจริงเลยนะ บางคนก็คิดแต่ว่าเฮ้ย เขารักเราเขาต้องยอมรับเราได้ไม่เสมอไป นะคะไม่เสมอไปเลย อย่าคิดว่าเฮ้ยเขารักเราแล้วเขาจะต้องแบบหุ้ย จะต้องแบบว่าต้องคุยกับเราอย่างเดียวนะคะต้องแบบว่าเฮ้ย อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่อ่ะนะคะตราบใดที่เขามีทางเลือกเขาก็จะเลือกทางอื่นของเขานะ นะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ วัฒนธรรมก็มีส่วนแต่ภาษานี่ก็คือมีส่วนมากนะคะวัฒนธรรมมันก็ไม่มีอะไรมากที่เราจำเป็นที่ต้องปรับ พอวันหนึ่งที่มาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมันก็ต้องปรับจูนกันนะคะต้องปรับจูนกัน แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละนะคะตัวเรา ว่าจะไปรอดหรือไม่ไปรอดนะคะพอมาอยู่มา ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วมันก็คือ มันมี detail มากกว่านั้น มันมี detail มากกว่าที่จะพูดถึงคิดง่ายๆนะว่าอยู่กับคนไทยพูดภาษาเดียวกันนะคะกินข้าวเหมือนกันอะไรต่างยังทะเลาะกันเลยแล้วนะภาษาอะไรกับฝรั่ง นะคะ ฝรั่งก็คือเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะคะอย่าคิดว่าการแต่งงานกับฝรั่งเป็นเรื่องง่ายนะ ไม่ง่ายพิมพ์พูดนะไม่ง่าย แต่งงานพิมพ์แต่งงานพิมพ์รู้จักกับแฟนมา10 ปี 10 ปี 10 ปีแล้วนะคะ ก็คือยังมีปัญหาบ้างนะคะเวลาที่คุยกันนะคะ คือบางครั้งเราไม่พอใจเราก็เลือกที่จะเงียบนะคะบางครั้งก็คือมันก็ยังมีเรื่องจุกจิกจุกจิกก็อย่างที่ผัวเมียก็เป็นลิ้นกับฟันมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ แม้แต่บางคนที่แบบว่าแต่งงานมานานหรือว่าอะไรต่างมันก็จะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกดุกดุกดิกดิกที่จะต้องเป็นปัญหาว่าทะเลาะกันนะคะมันก็จะเป็นแบบนั้นมันไม่ได้แบบว่าความสัมพันธ์ไม่ได้แบบว่า smooth as silk นะคะเหมือนมันไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับ ไหมนะคะผ้าไหมพวกนี้นะคะ smooth ลื่นๆอะไรต่างๆพวกนี้นะมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ทุกครอบครัวล่ะนะคะ จ้าพี่ทิติการนะคะค่ะคุณคัมภีพันธ์นะคะ ใช่ค่ะสู้กันนะคะสู้ๆ <laughs> ตอนนี้นะใครเข้าไปเล่น Black Friday แล้วบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะเข้าไปเล่นกันหรือยัง อย่างที่เราจะไปสมัครไปเล่นนะเราจำเป็นที่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีบัตรเดบิตของเราอย่างที่พิมพ์แนะนำนะว่าต้องจ่ายใช้บัตรเดบิตจ่ายนะคะ ใช้บัตรเดบิตจ่าย ตอนนี้พยายามที่จะ เรียนรู้การทำธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะคะแต่พิมพ์ก็ขายได้แล้วนะคะทำ print on demand ทำ print on demand ก็คือว่า มีลูกค้ามาสั่งเราแล้วเราก็ไปสั่งอีกบริษัทหนึ่งให้เขาทำแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าตอนนี้ธุรกิจนี้กำลังบูมมากในอเมริกา พิมพ์ก็นั่งเรียนนั่งอะไรต่างๆนะนั่งศึกษาอยู่เพราะเหมือนมันทำเงินได้ไวนะคะกำไรชิ้นหนึ่งก็ประมาณ300บาทนะคะแล้วก็ขายได้หลายอันขายได้กี่อันละขายได้5ได้6ชิ้นแล้วนะคะก็คือพยายามทำพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะว่าณปัจจุบันโลกมันพัฒนาเราไม่ต้องไปทำงานนอกบ้านเราทำงานในบ้านเราก็สามารถที่จะหาเงินได้นะคะโลกมันไปไกลแล้วแต่พิมพ์ไม่ถนัดในเรื่องของการที่จะไปลงหุ้นอะไรพวกนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ก็มีซื้อไว้นะคะ มีซื้อไว้ จ้าคุณคำพีพันธ์นะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะใครมีคำถามก็ คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ